ชวิ่ง
ตาวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง วันนี้เราไปกินอะไรกันคะที่รักจ๋า
ราเมง
อ๋อราเมงเฮือกราเมง
แต่เขาจะเปิดไหมนะ
อุ๊ย งามไส้ เหมือนเดิมไร้สะแพน เพิ่มเติมก็คือราเมง โย นี่ วันนี้สวยจังเลยอ่ะกระเป๋าก็สวย คนก็สวย
เออแป๊บไม่เนีย
เอ้ย ไปเลยราเมงอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ไปกันแล้วก็ชมเมืองกันนะจ๊ะ เฮ้ย นะจ๊ะ
เฮ้ย
ถูกแล้ว นี่ เป็นไงล่ะ เล่นเป็นตับตลกกันเลยทีเดียวเชียว เดินกันไปเรื่อยๆจ้า เดินกันไปเรื่อยๆจ้า อุ้ย สวัสดีครับ อยู่ที่นี่ครับ
มาเที่ยวเหรอคะ
ครับ เจอคนไทยด้วย <laughs> ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปล้างนี่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> ไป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  เจอพี่คนไทย เรามากินราเมงถ้าวิ่งเลี้ยวซ้ายไป ดูฝรั่งออกมา ตากแดดกันเพียบเลย <laughs> อย่าบอกนะปิด <laughs> เครียดเลย ถ้าปิดนี่เครียดเลยนะ โอ้ย แถวบ้านก็ปิด ถ้าที่นี่ปิดอีกคือจบเลยนะ ไหนอะ ไม่แต่ราเมงเราไม่ปิดนี่ โอ้ย
เปิดแต่นู้น
โอ้ยรอดไป ร้านอะไรเนี่ยที่รัก Umaimon หมาม่อนอะไรไม่รู้ไป
อ๋อโอเค มันมีข้าวไหมนะพี่บัว
กินอะไรดีนะ
ข้าวกับหมูหน้าหมูอ่ะ
โอ้ยเบื่อข้าวน้ำหมูอยากกินอะไรน้ำน้ำมั่ง อันนี้ก็น่ากินไหม เราจะกินอันนี้น่ากินอันไหน
กินเบอร์สิบสองอ่ะ
นี่ จัดไปดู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 เฮ้เฮ้เฮ้
พี่บอกจะให้
นี่
Can you make extra spicy?
Extra spicy, yeah.
And number twelve also extra spicy, please.
You go.
มาแวว มาแวว เกี๊ยวซ่ากับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะที่รักทาโกยากิปะ
Yeah, ทาโกยากิค่ะ
มับของไฮ ยัด อืม อร่อย ทาโกยากิ ร้อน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  <laughs> ร้อน มาอีกแล้วดังเจเวล อันนี้ของกระผม น่ากินไหม อันนี้ของไดแอน ทำไมมันคล้ายๆกันเลยวะ มับ อื้อหือ
รสชาตินะคะ กลมกล่อม เผ็ดนิดนึง เพิ่มเผ็ดโดยรวมแล้วแซ่บแต่ถามว่าสู้หมูน้ำตกบ้านเราได้ไหม
แซ่บ
ไม่ได้ แต่มันก็คนละแนวเข้าใจป้ะ
งั้นขอตัวลาไปก่อน
ไปหาน้ำ
สวีดัสสวัสดีเฮือก